กราบสวัสดีทุกคนครับผมวันนี้อยู่แม่ทัพเช่นเคยอยู่แม่ทัพอีกแล้วกันในเกม Free Fire นะครับทุกคนโอเคครับผมอย่างแรกแล้วผมเราจะมารีวิวกันอีกแล้วครับก็วันนี้มีหน้ากากเข้ามาใหม่นะแต่อย่างแรกเลยเลื่อนขั้นครับผมใครที่ยังไม่เลื่อนขั้นนะเข้าไปดูเลื่อนขั้นก่อนเลยครับผมเลื่อนขั้นนี้ครับผมก็มาใหม่นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขอดูกดเลื่อนขั้นก่อนแล้วกันนะครับนี่เลื่อนขั้นครับผมก็เลื่อนขั้นธรรมดานะ450เพชรครับผมแล้วก็เลื่อนขั้นแบบ ขั้นสูงนะทุกคนเป็นเซตนะครับก็ 1,000 เพชรนะโอเคเอาธรรมดาไปแล้วกันนะครับ นี่ครับผมก็เลื่อนขั้นเป็นที่เรียบร้อยนะ อย่างแรกครับผมเลื่อน อย่างแรกรถบิ๊กฟูดครับผมนี่อย่างแรกเลยนะก็นี่ครับ skin รถบิ๊กฟูดครับผมโอ้ยล้อไม่มีเอฟเฟกต์นะทุกคนอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะครับแล้วก็โปรไฟล์ครับทุกคนอันนี้โปรไฟล์นะครับแล้วก็ป้ายชื่อครับผมนี่ป้ายชื่อนี่ป้ายชื่อก็เป็น 2,000 นะทุกคนอันนี้แบบยังไงน่าจะแบบอันนี้ใหม่นะ แล้วก็มาชุดผู้หญิงครับผมเป็นเหมือนชุดงิ้วอ่ะทุกคนชุดงิ้วอ่ะของแบบคนจีนอะไรเงี้ยดูดิเห็นปะ มี5ชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะแล้วก็ หน้าตาครับผมเห็นปะหน้าตานี่ใช่เลยครับงิ้วแน่นอนครับผมเท่าที่ผมดูนะโอเคครับแล้วก็มีกล่องครับ skin ปืนครับผม skin ปืนถัดมาที่แอร์บอร์ดครับผมนี่บอร์ด ก็เท่อยู่นะเท่นิดนึงนะ จัดไปครับผมแล้วก็ไปเหมือนเดิมครับผม มาที่ skin ปืนครับผม splash ครับผมไม่มี เอฟเฟกต์อะไรนะครับ เท่าที่ดูแล้วไม่มีเอฟเฟกต์นะมีแต่ลายนะครับนะแล้วก็โปรไฟล์แล้วก็กระเป๋าครับผมอันนี้ก็เป็นกระเป๋านะครับอันนี้น่าจะไม่ได้ กระเป๋าใช่ไหมเนี่ยอ๋ออันนี้กล่องดวงใจนะทุกคนไม่ใช่กระเป๋านะเป็นกล่องดวงใจนะโอ้โหผมเห็นตั้งแบบนี้ผมนึกว่ากระเป๋านะเพราะแบบมันไม่เหมือนกับอันอื่นเลยนะอันอื่นนี่คือแบบจะวางพื้นได้นะอันนี้น่าจะลอยปะเนี่ย น่าจะลอยนะครับลอยจากพื้นนะครับนะ ถัดมาที่กระเป๋าครับผมนี่กระเป๋าตามเลเวลนะครับเฮ้ยกระเป๋าถือว่าเล็กมากเลยนะเอ้ยก็ไม่เล็กนะทุกคนใหญ่อยู่นะตามเลเวลครับเลเวล1ครับผมเป็นแบบหน้าหัวกะโหลกนะครับเลเวล2ก็ถัดมาครับผมเริ่มมีอะไรไม่รู้มาเลเวล3ครับจัดเต็มเลยครับผมเป็นไงมีเอฟเฟกต์ด้วย โคตรใหญ่อะตอนแรกผมคิดว่าเล็กไงเนี่ยดูแบบนี้คิดว่าเล็กนะครับที่ไหนได้ใหญ่นะทุกคนเต็มหลังเลย โอเคครับผมแล้วก็มาอีกหน้านึงน่าจะเป็นของหน้าผู้ชายเป็นหน้างิ้วครับผมนี่เอ้ยไม่ใช่ของผู้ชายอย่างเดียวของผู้หญิงก็ใช้ได้นะเห็นปะ เนี่ยของผู้ชายด้วยนะของแล้วของผู้หญิงด้วยนะครับนี่เป็นไงแล้วก็มาชุดของผู้ชายครับผมนี่ชุดท้ายครับผมผู้ชายครับ เป็นแบบหัวอะไรหัวมังกรเหรอเนี่ย มี5ชิ้นเหมือนกันนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าหมวกครับผมหมวกทรงผมนะแล้วก็หน้าตาครับผมหน้าตานี่ มันแปะต่างจากอันแรกไง อ๋ออันนี้เข้มกว่านะหน้าดำกว่าครับผมแล้วก็อันนี้ครับผมนี่หน้านี้นะโอเคผมใครที่ยังไม่ได้เลื่อนขั้นนะก็รีบเลื่อนขั้นเลยนะครับทองมันจะได้แบบขั้นเราจะได้เลื่อนแบบเลื่อนทองหมดเลยไงเรื่องขั้นนะโอเคผมถ้าถัดไปกันดีกว่าทุกคนมาถัดไปกันดีกว่าครับนี่ครับทุกคนแพ็คไฟเออร์เลนนั้นนะเอ้ยเลมนั้นโอเคนะผมอ่านถูกอ่านผิดนะมาแล้วผมหน้ากากไฟครับที่ทุกคนเรียกร้องให้กลับมาและก็ได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ผมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะต้องจัดกันแล้วนะครับเพราะดูหลายๆคนที่แบบเรียกร้องให้เอากลับมานะ มากันดีกว่าครับทุกคนอันนี้ผมยังไม่มีเลยนะแม้แต่อันเดียวนะครับเห็นปะ ตอนนั้นคือแบบเพชรผมไม่มีไงผมก็เลยไม่ได้จัดตอนนี้คือมีแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดกันบางคนเนี่ยหมดไปเป็นหมื่นเพชรนะครับก็ยังไม่ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะมาดูกันว่าผมเนี่ย 5,600 เพชรเนี่ยจะได้หรือไม่อยู่ที่ดวงอยู่ที่ดวงจริงๆอ่ะทุกคนเพราะบางคนเนี่ยหมดไปเป็น 7,000 กว่าเพชรอ่ะได้พิมพ์เขียวอันเดียว โคตรงงโอเคผมมา ต้องจัดแล้วแหละเพราะว่าลูกแก้วผมครบแล้วด้วยแต่เหลือแค่พิมพ์เขียวนะครับ ก็ชุดไฟนะครับพิมพ์เขียว3อันครับผมลูกแก้ว7อันนะครับชุดม่วงครับผมพิมพ์เขียว2อันนะลูกแก้ว5อันแล้วก็ชุดน้ำเงินนะครับพิมพ์เขียว1อันลูกแก้ว3อันแล้วชุดเขียวลูกแก้ว2อันพิมพ์เขียว1อันเท่านั้นครับทุกคนแต่ถ้าจะเอาน่ะเอาแบบเอาความเท่เลยนะนี่ครับมันต้องหน้ากากไฟครับผมเป็นไงมีไฟออกจากดวงตาเป็นไงมีไฟออกจากหน้ากากอะไรอย่างนี้มาเดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะทุกคน มา5ครั้ง270เพชรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ผมมี 5,600 เพชรนะเดี๋ยวผมจะมาดูว่าจะหมดกี่เพชรนะครับ โอเค หวังว่าจะไม่ต้องถึง80ครั้งนะมาจัดไปครับผม ไม่ต้องเอฟเฟกต์นี่ไปเลย ต้องได้แล้วปะมาให้ผมเถอะอันแรกเลยอันแรกเลย อือหือ เหมือนจะเกลือครับทุกคน โอ้โหเอามาทำไมลูกแก้วอ่ะ ลูกแก้วเอามาทำไมอ่ะผมไม่เข้าใจ ผมอยากได้พิมพ์เขียวผมขอพิมพ์เขียวได้ไหม พิมพ์เขียวออกยากเหลือเกินนะทุกคนไปต่อครับผม ครั้งแรกไม่ได้ครั้งนี้ต้องได้แล้วปะ โอ้โหนิดเดียวครับ พิมพ์เขียวมี3อันเลยนะแต่ไม่เข้าเลยครับทุกคนเข้าแต่ขั้น ไป ยาวไป จะถ้ายังไม่ได้นะ ถ้ายังไม่ได้นะ เฮ้ยได้แล้วทุกคน1อันเฮ้ย2อันเลยเฮ้ยเฮ้ยบทจะมาก็มาบทจะมาก็มาเกินปุยมุย เกินปุยมุย เฮ้ย บ่นไม่ได้เลยคือแบบผมบ่นไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยคือผมบ่นไม่ได้เลยว่าแบบเอ้ยไม่มาออกยากอะไรอย่างงี้ก็คือแบบมาให้แบบนี้เลยโอ้โหขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้นทุกคนผมขาดอีกแค่อันเดียวเท่านั้นผมหมดไปกี่รอบอะ2รอบ3รอบเมื่อกี้ผมลืมแล้วผมแบบมัวดีใจเกินไงดีใจเกินไงลืมแล้วเหลือแค่อันเดียวเท่านั้นครับทุกคนมา เหลือแค่เดียวนั้น ผมน่าจะหมดไปประมาณละ900เพชรใช่ป่ะ ตอนแรกผมมีอยู่6,000เอ้ย5,600เพชรมาต่อเลยครับผมมาเดี๋ยวค่อยไปคิดกันทีเดียวนะว่าหมดไปเท่าไหร่นะ พิมพ์เขียวขาดอันเดียวครับผม ต้องมาแล้วป่ะ จังหวะนี้ จังหวะนี้ไม่มา ยังนิ่ง โอ้โห อย่าบอกนะพี่แค่อันเดียวอ่ะ อีกแค่อันเดียวจะไม่ออกให้ผมเลยหรือไง อีกแค่อันเดียวเองนะ มา ต่อครับผม อีกแค่อันเดียวมันต้องเอาให้ได้แล้วป่ะ จริงๆ หมดอีกกี่เพชรก็ต้องยอมแล้วแหละ เพราะว่าแค่อันเดียวอ่ะ นิดเดียว เด้ง เด้งเข้าหน่อย ไม่เข้าเลย ยังนิ่งอยู่ ยังนิ่ง มีความเกลือ เมื่อกี้เรากดแบบนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ออกเข้าไปใหม่ใช่ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ไป นี่ครับผม สูตรแม่ทัพ สูตรแม่ทัพจะได้ไหม นิ่ง นิ่งครับ นิ่งครับ ไม่โดนเลยครับ เหมือนกับมันหลบอ่ะ เหมือนมันหลบอ่ะ หลบแบบ เฮ้ย เฮ้ย จะโดนไม่โดน จะโดนไม่โดน แล้วก็ไม่โดนครับผม ให้เหมือนแบบให้มีความหวังอ่ะ และความหวังก็หายไปอ่ะ ทุกคน โอ้โห ไม่โดนครับ นิดเดียว พิมพ์เขียวต้องได้แล้วปะผมกดรัวๆได้ไหม กดเปิด เปิด เปิดเลยได้ไหมเนี่ย แบบไม่อยากรอแล้วทุกคน ขาดแค่อันเดียวเองอะ แค่อันเดียวเองเท่านั้นครับทุกคน ไม่มาให้ผมเลย นิ่ง ยังนิ่งอยู่ ทำดีครับ ทำดี ทำดีครับ สวยงามครับ เหมือนจะมีความเกลือหมดไปแล้ว 2,200 เพชรนะครับ ประมาณนะ 2,200 เพชรนะ จากที่เมื่อกี้ จากที่แบบออกง่ายนะ เมื่อกี้ หรือผมต้องบ่น ถ้าผมบ่นนี่คือแบบจะออกง่ายขึ้นใช่ไหม จัดไปที่ หมุนต่อ เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห ไอเรานี่กั้นหายใจรอเลยอ่ะ คือแบบมาเถอะ มาเถอะ มาไม่มา มาไม่มา สุดท้ายก็มาครับผม ก็เรียบร้อยครับผม หน้ากากไฟได้มาแล้วครับผม ผมหมดไปประมาณครับ แป๊บนึงครับ เครื่องคิดเลขมาก่อน เดี๋ยวผมขอใช้เครื่องคิดเลขคิดก่อนนะครับ ว่าผมหมดไปเท่าไหร่นะครับทุกคน ผมมีอยู่ 5,600 เพชรนะเมื่อกี้นะ 5,600 เพชรนะครับ แล้วก็ลบกับที่มีอยู่ตอนนี้นะ 3,100 74 เพชรครับทุกคน มา ผมหมดไป 2,400 กว่าเพชรนะทุกคน แค่นี้ครับผม 2,400 กว่าเพชรก็คือได้ครบเลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับผม ตอนแรกก็คือแบบแค่ขาดแค่อันเดียวอะคือถ้าอีออกอีกอันเดียวก็คือจบเลยนะ ผมจะหมดประมาณนะ600 700ประมาณ 700 กว่าเพชรนะ เอาจริงเมื่อกี้ คือหมดแค่ประมาณ 600 700 เอ้ย ประมาณพันเพชรอะ ไม่เกิน1,000เพชรอะจริงๆ ก็เกือบครับ ก็เกือบที่จะแบบ คุ้มอะแต่ตอนนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ เพราะบางคนหมดไปแบบ 7,000 8,000 เพชรเลยนะครับ โอเคผมก็ใครเดี๋ยวผมขอเข้าไปแลกเลยแล้วกันนะครับ มาครับผมกดแลกเลยแล้วกัน นี่แลก เรียบร้อยครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะหมดไป 2,400 เพชรเท่านั้นเองครับผมเปิดเลย โคตรเท่ อ๋อหอใช้เลยละกันนี่เป็นไงครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนใครที่อยากได้เนี่ยก็เข้าไปสุ่มกันได้นะครับชุดก็แบบ อยู่ที่ดวงจริงนะทุกคนอันนี้ว่าไม่ได้จริงๆแล้วมันอยู่ที่ดวงจริงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวถัดไปกันดีกว่าทุกคน
ทุกคนถัดมาที่นี่นะครับนักวิทย์คุซ่ากับทอร์นาโดบ้าคู่ใจครับทุกคนก็อันนี้ก็เป็นนักวิทย์นะทุกคนนี่เป็นไง นักวิทย์ครับผม ก็มีชุดอยู่5ชิ้นนะทุกคนเครื่องเกงรองเท้าไพ่ปากนะแล้วก็ทรงผมนะทุกคน ก็ถามว่าชุดเท่ไหมชุดก็เท่อยู่นะแต่ทรงผมนี่แบบอันนี้หน่อยนะแบบ นักวิทย์น่ะประมาณนั้นน่ะทุกคน <laughs> หัวยุ่งๆหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ทอร์นาโดบ้าคู่ใจผมเป็นท่าเปิดตัวนะครับนี่เป็นไงท่าเปิดตัวโคตรเท่ครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราจะได้ที่กี่เพชรกันนะทุกคนผมก็อยากได้ท่าเปิดตัวเอาจริงนะ ส่วนชุดเนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้อะไรนะเพราะชุดเอาไปก็ไม่ค่อยได้ใช้นะผมก็ใช้แต่ชุดเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเปิดตัวเนี่ย เท่เท่จัดอะเดี๋ยวต้องแบบมันต้องมีอะของมันต้องมีอะโอเคผมงั้นเดี๋ยวขอ ลองจัดเลยแล้วกันนะครับเอานี้กันนี้เอาไปก่อนแล้วกันนี่โอเคมา9เพชรขอให้ได้เลยแล้วกัน นี่ขออะไรเคยได้ไหมไม่รู้ เฮ้ยทอร์นาโดเลยป่ะเนี่ย หรือว่าได้ทอร์นาโด แบบเลย ได้ไหมเฮ้ยโอ้โหเลยครับทุกคนผมว่าผมน่าจะหมดเยอะอยู่อ่ะจริง โอ้โหยาวยาวไปครับ นิ่งตึ๊บเลยครับ นิ่งตึ๊บครับ โอ้โหได้ชุด ไอ้บ้าเอ้ยอยากได้ท่าเปิดตัวแต่ได้ชุดอ่ะ แล้วคิดว่าทอร์นาโดมันจะมาให้ผมไหม ผมอยากได้ทอร์นาโด ทำไม ชุดมาก่อนทอร์นาโดล่ะ ทอร์นาโดไม่มาให้ผมเลย ไม่เป็นไรครับทุกคนใครที่อยากได้ก็เข้าไปสุ่มดูได้นะสำหรับชุดนี้ครับผมหรือว่าถ้าทางเปิดตัวใหม่ทอร์นาโดบ้านี้นะทุกคน โอเคครับผมก็อย่าลืมเข้ามาแจกกันได้นะครับเดี๋ยวถัดไปกันดีกว่าทุกคนนี่ครับทุกคนต้อนการกลับมาของบรรพบุรุษครับผม ลาแรมเพจทุกคน แรมเพจจุดแรมเพจอ่ะ โอเคครับผมมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอันนี้ผมมีแล้วนะอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะอันนี้ผมน่าจะมีแล้วแล้วก็มีชุดเขียวกับชุดนี้ครับผม เลือกอยู่ได้2อันนะทุกคนอ่ะยังไงเอาไหนดีอ่ะเอากินปืนแล้วกันนะครับชุดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็กดยืนยันไปนะทุกคนนี่ครับผมปลา มันก็จะเหมือนกับ8ทีการันตีนะแต่อันนี้น่าจะเป็น6ชิ้นนะทุกคน มาครับผมหมุนเลย9เพชรเริ่มที่9เพชร 9เพชรปึ๊บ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  ได้กล่องกินปืนเหรอ เฮ้ยถาวรเลยเหรอ อ๋อเป็นกินอย่างเดียวทุกคนมันเป็นกินอย่างเดียวนะครับ มันได้ถาวรเลยเหรอ อ๋ออัตราในการยิง1ครับผมเฮ้ยบวกอัตราในการยิง1เลยนะแล้วก็บวกแมท1แล้วครับความเร็ว reload -1นะทุกคน โอเคเฮ้ยทำไมมันได้ง่ายยังอะแล้วก่อนสุ่มอะไรนะอ๋อแบบของพกนะ M500 อะไรเงี้ยของพกอะไรเงี้ยนะ โอเคผมอย่าลืมเข้ามาหมุนกันได้นะสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่อยากได้ชุดนี้หรือว่าอยากได้ตั๋วอะไรแบบคุ้มๆนะแบบ9เพชรไม่ต้องเหมาตู้ด้วยนะครับโอเคนะก็อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะแล้วก็เดี๋ยวไปถัดไปกันดีกว่าทุกคนถัดไปอยู่อันไหนเอ่ยนี่ผมโกลยันนะครับที่เข้ามาใหม่ในบลูสเลเยอร์นะโอ้โห หน้าตาแบบหน้าตาออกเกย์มากเลยนะเอาจริงแบบหน้าตานี่คือแบบเกย์มากเลยนะ ดูดิหน้าตาแบบ โอ้โหหล่ออะหล่อเกย์ <laughs> ไม่ได้หล่อเข้มนะทุกคน แบบหล่อเกย์หล่อเกย์มากกว่าโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดูนะว่าจะได้ไหมผมตัวเลขมีป่ะเนี่ย โอ้โหดวงไม่มีเลยไม่เป็นไรครับผม ไม่ได้อยู่ที่ดวงแล้วอยู่ที่ตังค์แล้วตอนนี้อยู่ที่ทองแล้วตอนนี้ผมว่าไม่น่าจะได้นะทุกคน ตัวเลขน้อยเหลือเกินตัวเลขนำโชคอะ จริงนิ่งครับผม ไม่เป็นไรครับยาวไปครับยาวไปทองเรายังเหลือเยอะ ทองเรายังเหลือเยอะจัดไป ได้ไม่ได้ต้องได้แล้วแหละเอาจริง ไม่มาให้ผมเลยครับทุกคน โอเคงั้นผมก็เดี๋ยวเก็บตัวฟรีไว้ก่อนเอ้ยเก็บทองไว้ก่อนแล้วกันขออีกรอบนึงแล้วกันนี่เป็นไงยังไม่มาขออีกรอบอีกรอบ อย่าบอกนะว่าอีกรอบจนกว่าจะได้อะ ไม่มาเลยทุกคนไม่เป็นไรครับ ดวงก็เท่านี้ก่อนละแล้วก็เดี๋ยวค่อยเอาตัวฟรีมาหมุนต่อแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะเข้ามาสุ่มได้นะสำหรับใครที่แบบทองเยอะๆนะเข้ามาสุ่มได้เลยทองเป็นล้านอะไรเงี้ยชุดก็ถือว่าเท่อยู่นะทุกคนมีอยู่5ชิ้นครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะทุกคนทรงผมก็พอได้อยู่นะครับ ขาวครับผมออกม่วงๆหน่อยนะสำหรับอันนี้นะโอเคอย่าลืมเข้ามาจัดกันนะทุกคนโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับทุกคนกิจกรรมก็ได้จบลงไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็น่าจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาจัดกันได้นะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยคลิปหน้าเจอใหม่บ๊ายบายไปแล้วทุกคน